โอ้โห หวานเจี๊ยบขนาดนี้ครับ จะเป็นชุดอะไรไปไม่ได้ครับ กับเจ้าชุดหมาป่ากอริล่า MT ครับ และดูความสวยดูความซิ่ง ดูความสวยดูความซิ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคันหน้าดินที่ใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะครับ ตัวนี้ผมมีรีวิวคันอย่างเดียวเอาไว้แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับ เราจะมารีวิวชุดหมาป่าครับกอริล่า MT สวยมาก สวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับจับคู่กับรอกหมาป่าเบอร์ ห้าพัน นะครับ เรียกได้ว่าเป็นไซส์เน้นงานหน้าดินอเนกประสงค์ครอบคลุมการใช้งานแน่นอน และข้อสำคัญเสียงหวานเจี๊ยบนะครับ เสียงหวานเจี๊ยบนะครับ ตัวนี้แขนเป็นไม้นะครับพับได้ก็เรียกได้ว่าตรงคอนเซปต์นะครับ สีดำแดงนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ มารับกับชุดแต่งของคัน กอริล่า MT นะครับ ซึ่งใส่ชุดแต่งสีแดงนะครับ สวยมากจริงชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแบงค์จะเป็นลายผ้าทั้งคันเลยนะครับ เป็นลายผ้าตาเล็กทั้งคันนะครับ ข้อสำคัญใส่ไกด์สีอโนไดมาให้ โคตรสวยอ่ะ ความจริงไกด์อย่างเดียวนี่ขายแยกก็พันสองแล้วนะครับ นะ แล้วดูแบงค์ลายผ้าดิ แน่นๆ จุกๆนะครับ แน่นๆ จุกๆ ทั้งคันนะครับ เวทของเขานะครับ จะอยู่ที่ สิบห้า สามสิบ นะครับ ตีเหยื่อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบเรียบร้อย สวยงามนะครับ สวยงาม และข้อสำคัญฟังเสียง โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ชุดหน้าดินเท่ๆสักชุดหนึ่งนะครับ ซื้อกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญนะครับ ให้คุณพ่อให้พ่อตาหรือว่าให้ใครก็ได้ที่เรารักนะครับ จัดชุดนี้ได้เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ชุด เก้า ฟุตนะครับ คู่กับรอกเบอร์ ห้าพัน นะครับ ครบชุดพร้อมส่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวจัดโปรให้ ไม่ใช่ราคานี้นะ เดี๋ยวจัดโปรให้ ชุด สิบ ฟุตนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ ร้านหทัยเรานะครับ จะมาจัดโปรนะครับ จัดโปร อ่า ขอเสียงหน่อย กิ้ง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 นะ จัดโปรสงกรานต์ครับ ชุด เก้า ฟุต เอาไปเลยที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เอาไปเลยครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนชุด สิบ ฟุตครับ เอาไปเลยครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ โอ้พระเจ้าลดไป สามร้อย ได้ไหมนะ โอ้โห ใครสนใจนะครับ ทักด่วนๆนะครับ ทักด่วนๆนะครับ จำนวนจำกัดแค่ สี่สิบ ชุดเท่านั้นนะครับ เพราะรอกมันมี สี่สิบ ตัวนะครับ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อน โอ้โห ลูกค้าโทรทั้งวันเลยวันนี้นะครับ อ้าว จัดให้แล้วนะครับ รีบทักมาเลยนะครับ แจ้งแอดมินให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเอาชุด เก้า ฟุตหรือชุด สิบ ฟุตนะครับ นะ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ